พระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งเป็นของจำเป็นใช้ ลงพื้นที่ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์สามเณร ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้โดยได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางมีบัญชาให้ทางเจ้าคณะภาค สิบสี่ พระเทพศาสนภิบาลเป็นต้น ได้นำ ข้าวสารอาหารแห้งของเครื่องใช้ดูแลพระภิกษุสามเณรซึ่งอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค สิบสี่ พร้อมทั้งแต่ละจังหวัดโดยมีจังหวัดกาญจนบุรีอันมีพระเทพปริยัติโสภณ เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีนั้นได้ ดำเนินการมอบข้าวสารอาหารแห้ง และของจำเป็นใช้ให้กับ พระภิกษุสามเณรในเขตจังหวัดกาญจนบุรีทุกอำเภอ โดยอำเภอหนองปรือนั้นลงมาที่พื้นที่ วัดหนองไม้เอื้อย ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศูนย์กลาง ในการรับ มอบ ข้าวสารอาหารแห้งของจำเป็นใช้ครั้งนี้ อันมีหลวงพ่อพระครูกัญจนธรรมบัตทัด เจ้าคณะอำเภอหนองปรือเจ้าวาดวัดหนองไม้เอื้อยเป็นผู้ รับมอบเป็นประธานสงฆ์ในเขตอำเภอหนองปรือและพร้อมทั้งคณะสงฆ์โดยมีเจ้าคณะตำบลเป็นต้นเข้ารองรับในงานนี้
นับเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เกล้าดิฉันนางสาวนันทิดาขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ในนาม ตัวแทนนะคะของคณะสงฆ์นะคะ ซึ่งได้มีโอกาสนะคะ มามอบข้าวสาร อาหารแห้งนะคะ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะคะ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง พระเทพศาสนาภิบาลนะคะ เจ้าคณะภาคสิบสี่ เอ่อโดย เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พระเทพปริยัติโสภณนะคะ ท่านก็ได้มีความห่วงใยนะคะ ในพระสงฆ์นะคะ ทุกรูปนะคะ ซึ่ง อยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่ว่าพระสงฆ์ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไม่ติดเชื้อแต่ก็ยากลำบากเหมือนกัน เนื่องจากว่า ออกไปบิณฑบาตไม่ได้นะคะ ในความห่วงใยทางคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีก็ขอ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัช มงคลมุนีเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ท่านได้เมตตาและให้ความห่วงใยนะคะ ก็มีคณะสงฆ์นะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็มีชุมชนนะคะ มาร่วมในการรับมอบข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ขอขอบคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนี พระเทพศาสนาภิบาล เจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าคณะจังหวัดพระเทพปริยัติโสภณที่มอบข้าวสารอาหารแห้ง มาให้พระภิกษุสามเณรในการปกครองคณะสงฆ์อำเภอหนองปรือวันนี้ได้รับแจกไปที่เรียบร้อยแล้วครับขอขอบคุณทุกท่านด้วยความเมตตานะครับ
วันนี้คณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง พระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่ หลวงพ่อพระเทพปริยัติโสภณเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ได้มอบให้ผู้แทน คณะสงฆ์ และสำนักงานพุทธ เป็นผู้มอบข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเป็นการบรรเทาสาธารณภัยอันได้ผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดย ให้คณะสงฆ์เป็นผู้ได้รับการบรรเทา ความเดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากการที่ บิณฑบาตไม่ได้ คณะสงฆ์เองก็เป็นตัวแทนช่วยเหลือญาติโยม ในการบรรเทาความเดือดร้อนที่ได้รับผลในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คณะสงฆ์อำเภอหนองปรือนี้ได้จัดศูนย์พักคอยอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติโยมเป็นบุญบุญกุศลเป็นอย่างยิ่ง เราดำเนินการมีนโยบายคือว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน เราจะต้องรอดไปด้วยกัน ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีขอขอบคุณหลวงพ่อเจ้าคณะใหญ่หนกลาง หลวงพ่อเจ้าคณะภาค หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ที่ได้มอบ ข้าวสารอาหารแห้งสิ่งอำนวยความสะดวกเบื้องต้นมาให้แก่คณะสงฆ์อำเภอหนองปรือและชาวบ้านที่จะได้รับในอานิสงส์ในครั้งนี้ด้วย ขอให้เราทั้งหลายนั้นปราศจาก โรคภัยสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของพวกเราโดยเฉพาะไวรัสโคโรนาที่กำลังคุกคามอยู่ทั่วโลกนี้ ขอให้มีความสุขเจริญตลอดไป